ดีสบายดีนะ
สบายดี
อ่าหนับงามได้มันนางก็งามพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีสบายดี
เมื่อนี้มากินข้าวปลาอยู่เทียงไห่เทียงนา
สบายดีหมู่คู่บดสุผู้สุคน
อืม
สวัสดีสบายดีผู้ติดตาม
ไปคั่วปลา
เอฟ ซี ของเฮา
องหน่วยเขาก็ถือไป
เลือกเออขึ้นมาตัวนั้นล่างข้างแล้ว
มื้อนี้มานั่นพี่น้องเอ้ยมาปิกนิก กินข้าวอยู่เถียงให้เถียงนา
อ่ะค่ะ ตั้งแม่กล่องเจ้านะ
ได้อาหารการกินก็คือนี่แหละ
เออเห็นอ่ะ
ปลา
โบงใส่กินเด็กเสียน้องโบงหลายได้เป็น
ในพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดเมนูหยัง
มีอยู่ถึงคนนั้นมี
อ่าเพิ่นว่าสิซอยจ้ำซอยจุ
เอาเมื่อให้แม่ลูกอ่อนนะตี้
เออบรรยากาศอยู่เถียงไห้เถียงนา
แม่เลือกเอาเด้อ
จงเว้นให้จากจากตัวนึงหรือว่าส่งโตกับยันบ่อิ่มยันสมเจ้าบ่อิ่ม
บ่ไผพลกินก็ได้
โอ้กินบัง
เด้
กินน้ำมาก็ใช้ต้ม
เด้อพี่น้องน้องเฮาลงไปตึกเอาหาบ่ได้ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องตอนไปตึกมีแต่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ช่องอัน ที เอ็น เจ Channel พี่น้องเอ้ย หาบ่เห็นคือกันแหละตอนตึกกะเพราะว่าสิเฮาไปสะปลา ไปสะเอาปลาเข่งปลาคอพี่น้องเอ้ย
จันเก้หล่อแปนส่งบ้านแล้วงบมาแน่เนี่ย
ไม่ใช่ปลาเข่งปลาคออยู่ใช่เถอะ
อยู่ในหม้อนะ
มีแต่เรื่องหมดถึงตึงนะฮะ
นี่แหละปลาคอนั่นอยู่ในหม้อนี่นะ
แม่ใส่
โอ้เหลื่อมเนาะ
นี่หรืออัตตะกุ
นั่นนะพี่น้อง ได้ปลานิลปลาคอน้อยพร้อมคักคัก
เฮ็ดเลย
มวนมวน
แล้วมาก้อนใส่ต้มอันใส่ต้มเออ
ขออนุญาตในความสั่นนะพี่น้องเด้อ
ไปโบแดงน้องปอยน้องกันปอย
เอิ้นนะแม่
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
ผักอันนี้ว่าไปเอาผัก
มาอยู่มากินน้ำกัน
อาจจะไปเอาเพื่อน
ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย
งมเอาก็ได้
น้ำแห้งนะ
สะสะกับบกช้ำพี่น้องเอ้ย
อย่างน้องนึงกันบ่
งมเอาบัดนี่
เออแต่ยังจะควายเอาลงกินโคน
เอ้าขอเมื่อยแล้วก็ยาแล้วหลายๆ เอาไว้มาสะมื้อนะเจ้ากับสะแล้วมันก็
มันก็ใช้ใช้ต้ม อันซอยซอยแล้ว ตามโหลดผ้าใช้คำซุป
ปะคาหมอนนี่รถเนาะ เดี๋ยวสิเอามือให้เจ้า
จงหอยซองโตโลตัวใหญ่ ปลาคอได้อีแม่ก็เลือกเอาไว้ละ
นี่นะ บ่แกงบ่ ปลาคอ
บ่ แกงให้เพียงมีแต่สิเลือกอันนี้จำแจวแล้วก็แล้ว
ไม่ได้ปลาเนี่ยก็ไปปิ้งแล้วนะ
ปลาเขียวปลาเก่ง
เออเสียบแล้ว ปิ้งได้ปะนี้
เออให้ต้นปิ้งปลาเค็งปลาคอก็เลือกไว้แล้วเอามือให้
อันนี้
เมื่อเมียน เมื่อเมียนให้แม่
จะผ่าไป
ขาผ้าในมือเจ้าเลย
ลูกอ่อนเพิ่น
เอ้ามีดเป็นหยัง
มันพันบ่คักก็อยากพักหัวมัน
อ๋อ
สดๆพี่น้อง
กลัวถ่าแต่ว่า
ผ้าแล้วไม่
เอากลัวได้บ่ขามัน
อันเด็กไม่ผ้านะ
มันกระดิ้นแล้ววะ เป็นยังของบริพ้าวเข้ากับท่านยากมันได้
อืม ไม่อยากเลย นั่นแหละ
ไม่อยากเม็ดนึงแต่
อืม
กินข้าวบ่แซ่บ
มีแต่อีแต่แม่แล้วอยาก เอาไปทำกินข้าว สิเลือกกุ้งจำแจวเด้ออยากแต่ขณะแจวเขานวดมาคักเลย
กินข้าวบ่ายมันจังกินข้าวแซ่บพี่น้อง
ที่พัน กินก็กินให้ประมาณโอ้ยถือว่าหลังเธอนัดส่งหมูจะได้กิน
อืม
ให้เธอหมา
แสดงว่าบุพเพาก็ได้ สดๆพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บอกเว้ยขออนุญาตเด้อ <laughs> มันเป็นวิธีอันอยู่กินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นทารุณชัด <laughs> ปานาติปาตาเว
ขออนุญาตบาดคำเด้อ
อย่าดราม่านะจ๊ะ
แชะแชะแล้วจังล่างเนาะหมูเนาะ
จ้ะ
ที่ไปง่ายนะ
เห็นอยู่บ่ควายกินแน่กินมายังมาเกี้ยงบ่
อืมมะเกี้ยง
ตาแดง
เกี้ยงปลา
มะเกี้ยง <laughs>
อำอาภาอำนี่นะไม่ที่โบน
ทรงก็เปียก เสื้อก็เปียก สิเหลือกกุ้งกันเด้อครับ โอ้ย ตัวนี้แหละสิจำ
หัวมันนี่ต้มสดพี่น้องเอ้ยจังไดแม่
ที่มันนะหมกหัวใจ
ไข่นะฮะ
พี่มันนี่เออเนาะ
พาไปเกิดกับบริโภคนี่นะฮีนี่นะ บริโภคนะพาพระเจ้าบรามา
เก็บมาโลดผักขเมกผักกระโดน มันหามีไปเลาะเบิง
<laughs> กกมันบ่มีนะ
อันยากแห้งแล้วมาเข้ากะติ ว่าไปอีก อยากเข้าจนสั่นสิว่าอีกนะ
สั่งไปเลาะโยก็อย่าไปเลาะละบ่
เอ้ยอยากได้คุณมาได้บายแล้วอยากแล้วมาจำรถเด้อแจวคอยตำมาแล้วแจวประแดก อ้าว กินอิ่มแล้วมันจังว่าบ่เปลืองป้าวะ
เข้ากับแกบอกเพชร
ตาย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 
โซซอรี่
คุณ มันเป็นตายแล้วตายกับคุณ
เอามาเอามา
อันนั้นไม่เพาะกัดกว
กินลงคลิปนี่
อืม แซ่บ
ลายังไปบ่ฮอดเราเอาบ่ล่ะ
เอาผมลองถาม
ไปแล้วบ่มีไปยังมีแต่เสื้อ
เราเห็นได้นะมา
บ่แล้วก็ไปเอาฮะ
ป้าอันนี้ค่ะมันบริมีขี้ ตื่นเออ
นี่แหละลูกปลานี่แหละกูว่า
เออ บริมีขี้มีควยป่าอันนี้ค่ะ ปลาสูตร
ปลานี่ตุ้ยชื่อพี่น้องเอ้ย
ปลาขาวมุ่นเขาเอิญ
ซีนมันบ่ได้หลายนะ
เอาแล้วว่าซีดมันหลาย
ใหญ่แต่พุ่งเนาะเท้าเนาะป่าอันนี้ ใหญ่แต่พุ่ง
งานบ่อนได้ค่ะมันซ้อมเพิ่น
อืม คักอะไรมาตัวตึกก็ได้สิ
โอ้ตึกหอกลางบ่ได้เถอะบ่โอ้อยู่ป่าแล้วว่ะ
แต่
ไปเอา
แต่ไปเพราะว่ายุกยุกเอามาสิ
เออ
โอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้
ความมันอันนั้น มันหลักเด้
แค่
อืม
นี่นะ
มันนอนกระดืออยู่สิยะเดี๋ยวก่อนมาคุยวานเห ให้มึงวานลงไป
เขาได้ตัวนี้แหละฮะ หวานในตัวเดียวนี่แหละ
ให้มึงวานลงไป
อื ม
มาไปถ้วยถ้วย
ฮะ
ถ้วย
เดี๋ยวไปให้แกเอาหวานบ่ได้งมบ่ได้
มันจะเป็นขี้มันครับ
อ้อน้ำมัน
ไข่มันนั่น
แขนจะไปเจ็ดละเสย
บ่ไข่เนาะ
บ่ค่อยปานนี้
ไปมืออื่นผู้บ่าวเห็นเขาก็ว่าอีนายนี่โพดว่าแล้วเนาะเถอะ
ต้องสิบริอาบน้ำแต่หนาวมา
อ่ะเรียบร้อย
ตายเลย
ที่แท้จะกูไปลงหนองติ
ฮะ
เบิ่งอยู่คลิปเด้อติ
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
เออ ไปมื้ออื่นนี่ก็ได้ภาคช่องแล้วเท่า
อืม
หลายคนอยู่นักติ
ตามสั่งให้ดิ
เป็นมีเหยื่อหลายเหยื่อหลายหลายอยู่นะ
ใช
อ้าว่ไก่ไก่มาได้
อืมเป็นน้ำไก่และไก่มาอยู่อ่ะมัน
ไก่มันคือเห็ดเป็น
อืม
เพราะใส่นี่กว่า
เรียบร้อย
เสียบปลาเข่งไว้ยาย
ปลานินปิ้งก่อยเนี่ยตัวนึง
โอ้ช้างนะ
ตอนนี้เนาะ
จงจะประคอให้อีแม่เอาเอา
เอาทั้งขี่มันได้
โอ้นานตายเลยป่ะ
น้ำใต้นี่ขึ้นถึง
เออขึ้นจะโดนเอาขึ้น
ขึ้นคำเส้นน้ำ
โดน
เอ้าก็ก็ก็
ขึ้นมาท้องเอาเลือกขึ้นว่าได้ท้อง
เห็นพักอัน นั่นนะ ยอดเขืองอะนะใบเขือง ว่าจะอีตุนจอดยันจุดต่ำกด
แซ่บได้กินนะน้องผัก
พระละเจ้าอภระตั้มเรามีเบรก
ก้อยกุ้ง เยี่ยว
มัน มันมัน
เจ้าคืออยากกินเนี่ยมันเจ็บเถอะจ้ะ
ประเด็นมันหนาม
มาสิค่ะให้
แล้วก็ดึงมาทีละเอาหัวมันเข้า
ยังสิบชุกย้อนเนาะเบิ่งไหม
อืม
ไม่ชุกก่อน
ไม่ไม่มันน้อยเขา
เจ็บก็อดเอาด้วยกูในของแสบมันกลุ่มเท่านั้น
ซ้ำมันซ้ำนั่นแหละเขาปิ้งเสร็จประเด็น
อืม
ตั้งขี่มัน
ได้สามีน้องเท้าจากสาวโตน
ปิ้งตำเป็ดจะไปได้
มาปล่อยนะซองทงไหนหังบ่เห็นให้ไหนไหนน้องกลางอันนี้
มันไปปาน ไปเก่ง
ยังหมูกิน
อืม
กินหัวน้ำกินหัวน้ำหกฟังนะ
เออที่แท้ถางกุ้งไปแล้วทางนั้นแปลนไปแล้วเนาะ
อืม
โดน
เฮ็ดในเฮ็ดให้
อืม อืม
ปลูกมันนะติ
อืม
เอาคลิปก่อยเห็นได้ใช่นะ
แล้วกัน
อืม
เอาพอจิฮู้เบิ่งก็ค่อย
โอ้ยลืมคลิป
อืมมันก็อยู่ผู้เดียวมันนี่แหละ
ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมว่าถ่ายคลิปอยู่ เอาโจะไว้ซะก่อนดู กดสีแดง
ล่างเลยเนาะเท้า
สีแดงใช่ไม่ไม่ไม่แบบนี้
เรียกกระซามเถอะ